พี่น้องเอ๋ยนะครับ พอได้น้ำนะครับเมื่อกี้ควาน นะครับพี่สุริยาเขาเอาเอาน้ำให้ พังจามจุลีแล้วก็ช้างแฝดต่างเพศคู่แรกของโลกได้อาบ เมื่ออาบแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อสักครู่เนี่ยวิ่งคึกคักคึกคักคึกคัก โอ้แน่นอนจริงๆ เออพี่น้องในไลฟ์สดก็อาจจะเห็นนะครับเออเดี๋ยวก็ส่งเข้าไปในคลิปให้ให้ได้ดูด้วยเนาะ เออพี่น้องจะได้รู้ว่าวันนี้บรรยากาศในช่วงบ่ายนี่นะครับเออเอาเล่นกันเอาเล่นกันเอา พี่กับน้องเล่นกันแล้วเอา โอ้ ปึ๊บอันนี้อันนี้ผู้พี่อันนี้ผู้พี่ อ่ะ อ่ะ ทำยังไงทีนี้
ได้นะครับ ก็เป็น ผู้จัดนะครับ ก็ เริ่ม ไลฟ์ให้ดูนะครับ
เอา ทั้งผู้พี่ทั้งผู้น้องพี่น้องเลย นะครับเล่นกันเล่นกันทุกมุม
ดูตลอดนะได้ดูตลอด
โอ้วันนี้ทำไมคึกคักคึกคักน่าดูเลยดูสิ เอาเอาหญิงเล็กเอาพอยังไงลูกเอาเอา เอาหญิงเล็กทำอะไรลูกเอาเอาเอามุดเข้ามามุดเข้ามา มุดเข้ามาลูก อ่ะมามุดเข้ามา เอาชายใหญ่เอา อ่ะมุดเข้ามาลูกอ่ะ ปึ๊บนี่โดนหางซะเลยเอา ป้าบอ่ะ โอ้โห เอาเอา อือ
ไป นะ
เอาเลยพี่น้องทีนี้ นะครับก็มีแขก เอ่อ วี ไอ พี เข้ามาในพื้นที่นะครับเอา ยังไง โอ้โห
ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะครับ
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง นะครับเออได้ยินไหมได้ยินเสียงลุงนนท์ไหม เอาเอาเอา ทำอะไร เอาทำอะไรเอาเจ้าช้างน้อยเอาเจ้าช้างศึกเอา โอ้โห หญิงเล็กก็ อืมคึกคักคึกคักวันนี้คึกคักโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ล้มไปแล้วล้มไปแล้วล้มไปแล้วพี่น้องเอาลุกลุกไหวไหมเอา ลุกอ่าไหวไหวเอาลุกอาจจะทำยังไงเอาเล่นอีกเอาแกล้งล้มอีกอ่าแกล้งล้มไหม
อยู่จังหวัดอยุธยาครับ
เออเอาเอา เออโอ้โห อืม อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นเอายิงเล็กอยู่ฝั่งนู้นเอา เอามาแล้วควานสุริยาเข้ามาแล้วเอาขยับกระสอบให้เอา อึดเอาเป็นยังไงเอาพี่พี่เอา เอางวงแย่หางแล้วเอาพี่พี่เอา เอาเลยพี่พี่เออ นะครับหญิงเล็กบอกพี่พี่เออเอาไปแล้วเอาแล้ว นะครับก็มีคุณออมนะครับเออซึ่งเป็นเจ้าของเพนียด คล้องช้างนะครับ ก็คือหมู่บ้านเพนียดช้างหลวงครับก็มายืน ดูแลอยู่นะครับโอ้โห เอาเอาเอาไปไหนอีกไปไหนอีก โอ้วันนี้คึกคักคึกคักน่าดูเอา ลองเบิ้งพี่น้องเอา
ที่หน้าจอเลยครับไม่ดูจ้า หน้าจอเลยหน้าจอเลย หน้าจอไหม